สวัสดีและทักทายกันจ้า ไปหาแสงสีกันอีกแล้วจ้า ใช่แสงสีเลยแสงสีของต้นไม้ตามป่าเขานะจ๊ะไม่ใช่แสงสีในเมืองนะจ๊ะ อุ้ยมีการทำถนนตรงนี้ เดี๋ยวดูข้างหน้านะ
ช่วงเวลานี้ทางหน่วยราชการก็จะมาดูแลเกี่ยวกับพื้นที่ผิวถนนหรือว่าข้างถนนที่มีภูเขาแล้วก็มีหินเก่าแก่นะจ๊ะ เพราะว่าสามารถร่วงมาบนถนนได้เขาก็เลยจะต้องมาขุดเจาะ ทำให้พื้นที่ข้างถนนกว้างขึ้นจ้ะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ยานพาหนะนะจ๊ะ ก็เป็นสิ่งดีจ้ะ เราอยู่เมืองที่นี่ก็มีแต่ภูเขาเนาะก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังจ้ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะจ๊ะที่ พาเพื่อนๆมาขับรถเล่นจ้า ขับรถเล่นไม่ใช่เล่นใกล้ๆนะจ๊ะ ทางไกลพอสมควรจ้ะ ก็ขับรถก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงเต็มที่จ้ะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่จ้ะ หารับลมชมบรรยากาศ ชมวิวทิวทัศน์สวยๆจ้ะ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องก็ต้องออกจ้ะ ช่วงเวลานี้ก็มีเวลาก็ขออนุญาตตักตวงสิ่งดีๆให้กับชีวิตหน่อยนะจ๊ะ โดยการออกไปรับลมชมอากาศจ้ะ ชมความสวยงามของธรรมชาติ ดูวิวทิวทัศน์สวยๆ แล้วก็เดินในเมืองนิดหน่อยจ้ะ ก็เป็นเรื่องปกติกิจวัตรของคนที่นี่นะจ๊ะ ก็ ว่างๆก็จะไปหาเดินป่าเดินเขา เข้าห้างสรรพสินค้านั่งดื่ม กาแฟ เป็นเรื่องปกติจ้ะ ก็ ไปกันเลยจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะจ๊ะ แล้วก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงด้วยจ้า ช่วงนี้ก็เข้าหน้าอากาศเย็นแล้วนะจ๊ะ อีกหน่อยก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วจ้ะ ช่วงนี้ก็หนาวพอสมควรนะจ๊ะ พอตะวันตกดินแล้วก็อากาศเย็นมากจ้ะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีด้วยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็จะ ค่อนข้างสวยงามพอสมควรจ้ะ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ท้องฟ้าอึมครึมก็มีเมฆหมอกนะจ๊ะ เป็นสายตามทิวเขาก็ดูสวยงามจ้ะ ใบไม้ต้นไม้ข้างทางก็ ดูสีสันสวยงาม เปลี่ยนแปลงเป็นสีส้มสีแดงสีเขียวก็ดู ตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติจ้ะวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยจ้ะ ดูให้สวยมันก็สวยนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูให้งามมันก็งามจ้าสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะจ๊ะ เรารักป่ารักธรรมชาติเราก็พยายามเข้าป่าหาธรรมชาติจ้ะออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง สูดอากาศบริสุทธิ์บ้างจ้ะ สมัยก่อนก็เข้าแต่เมืองจ้ะ สมัยนี้เริ่มมีอายุไขพอสมควรแล้วก็ เข้าป่าจ้ะ เข้าป่าหาธรรมชาติหาอากาศบริสุทธิ์กันนะจ๊ะ ออกกำลังกายไปในตัวจ้ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา ในวัยเจริญพันธุ์นะจ๊ะ ช่วงเวลานี้วัยระดับนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษจ้า ด้วยอาหารการกินนะจ๊ะ จะรับประทานหรือว่าจะกินอย่างวัยรุ่นเขาก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะจ๊ะ น้ำตาลก็ต้องลดจ้ะ เพราะว่า กินน้ำตาลมากก็จะทำให้ร่างกายเราอวบอั่นขึ้นจ้า ด้วยสุขภาพและร่างกายเราไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนคนทั่วไปเราก็ต้องดูแลรักษาจ้ะ ด้วยประการราชนี้ ฉะนั้นเราไปกันต่อจ้ะ ชมธรรมชาติบรรยากาศข้างทางนะจ๊ะ วิวทิวทัศน์สวยๆจ้ะ เอามาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ก็ทักทายเพื่อนๆกันในวันดีๆกับทุกๆวันนะจ๊ะ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ ของเส้นทางที่จะไปเมืองเทิร์นสเบิร์กนะจ๊ะ ก็สวยงามมากเลยจ้ะ ก็เป็นอีกความรู้สึกดีๆกับชมธรรมชาติบรรยากาศหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามจ้ะ สีสันแห่งการเข้าฤดูหนาวอีกครั้งนะจ๊ะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจกับแสงสีจ้า